อลังการตาแตกส่องเครื่องหัวลิซ่าBLACKPINKทำขึ้นพิเศษมีชิ้นเดียวในโลก เมื่อค่ำคืนวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมา BLACKPINK ได้ปล่อยคอนเซปต์โปสเตอร์ Born Pink ออกมาให้ BLINK ทั่วโลกได้รับชมกันอีกแล้ว และต้องบอกเลยว่าความสวยของสาวๆนั้น ก็สร้างความเซอร์ไพรส์อีกครั้ง ทั้งสี่สาวในลุคแบบนี้ปังมากและสำหรับลุคล่าสุดนี้ต้องบอกเลยว่าลิซ่าBLACKPINKนั้นเครื่องหัวอลังการงานสร้างแบบสุดๆ มีดีเทลทั้งโซ่ลูกปัดเรียงร้อยกันอย่างประณีต โดยมีมิกชิไมเป็นแบรนด์เครื่องประดับของสัญชาติเกาหลีใต้ เป็นแบรนด์เครื่องประดับชิ้นเอกระดับ headpiece เพราะไม่ได้มีวางขายทั่วๆไป และทำขึ้นมาพิเศษสำหรับลิซ่าBLACKPINKแถมเครื่องหัวชิ้นนี้ยังไม่ถูกเปิดเผยราคาออกมาให้ทราบอีกด้วยสำหรับสี่สาว BLACKPINK ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม เวลา สิบสาม นาฬิกาเวลาเกาหลีใต้ มีการปล่อยเพลง Pink Venom ออกมาให้แฟนคลับทั่วโลกได้รับชมกันไปแล้ว แถมยังทำลายสถิติระดับโลกอีกมากมายเลยทีเดียว